ใส่เสื้อเออ
เออโอเคนี่ไงกระเป๋าเด็กน้อยนี่ไงเออ
โอ้ย จบจบจบ
มีอีกไหมเนี่ยมีอยู่ไหมมีเพื่อนอีกไหมครับ น้องมีไหมมีน้องไหม <coughs> บ้านหลังไหนเนี่ย บ้านหลังไหนครับ บ้านหลังนี้เหรอครับ มีอยู่ไหมมีอีกไหมมีคนอยู่ไหม มีสองคนเหรอครับอยู่กับใคร อยู่กับใคร พ่อ อืม เนี่ยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านของเด็กน้อยเด็ก อยู่หลังนี้เหรอครับ อยู่หลังนี้เหรอครับพ่ออยู่ไหน อ๋อ อันนี้คือบ้านของเขาครับทุกคน อืม หมดแล้ว
ไป
ป่ะ
เงียบไป มีห้องน้ำ
อืมมีห้องน้ำด้วยนะทุกคน เรามาดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำเด็กน้อยครับ